ได้นะฝากขอใจให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ปักหมุดให้แล้วนะครับ อยู่ตะกร้าที่
โลกออนไลน์ชื่นชมเด็กชายอายุ 13 ปี ไลฟ์ขายสินค้าของกินเล่น จนมีลูกค้าให้ความสนใจ เข้าไปให้กำลังใจอุดหนุนสินค้าเป็นจำนวนมาก เขาผู้นี้คือเด็กชายณัฐพงษ์วงจันทร์ หรือน้องนำโชค ชาวบ้านสงยาง ตำบลสงยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านสงยาง สินค้าที่น้องนำโชคไลฟ์ขายจะเป็นจำพวกของกินเล่นทั่วไป เช่นหนังไก่กรอบ หมูแดดเดียวและขนมต่างๆ สินค้านั้นน้องนำโชคกับคุณยายจะช่วยทำกันเอง และบางอย่างก็จะสั่งซื้อเข้ามา ปัจจุบันนี้มีลูกค้าให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งให้การอุดหนุนสั่งซื้อต่อเนื่องทุกวัน ส่วนลีลาการขายจะเป็นอย่างไรไปดูกัน
อร่อยมากนะ สั่งได้เลยนะ อยากให้ทุกคนลองสั่งนะ อยากให้ทุกคนลองสั่งนะครับ ใน TikTok ขอบคุณที่มารีวิวนะครับ ขยันเก่งมากสู้ๆขอบคุณนะครับ จะสั่งอะไรก็ได้นะครับ 5อย่างนี้หนังไก่นะครับ สาหร่ายบาว
น้องนำโชคเล่าว่าลงทุนครั้งแรกหลักพันบาท เริ่มขายมาตั้งแต่มิถุนายน 2565 ช่วงแรกก็ไม่ค่อยมีคนดู ขายไปเรื่อยๆ แรกๆกว่าจะมีออเดอร์ก็หลายอาทิตย์ ตอนนี้มีประมาณวันละ 15-20 ออเดอร์ มากสุดเคยมีถึง 200-300 ออเดอร์ เริ่มขายประมาณ 2 ทุ่มครึ่งถึงประมาณ 4 ทุ่ม ตอนนี้มีรายได้ต่อเดือน 15,000 บาทถึง 20,000 บาท
เห็นคนในเฟซว่าเขาขายครับ ก็รู้สึกว่ามันน่าจะขายได้ตังค์เยอะอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็น้องโชคก็แบบอยากลองขายสินค้าพวกที่มันแบบ ทุนน้อยอะไรก่อนประมาณนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆสร้างทุนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็
อืม
ตอนแรกนี่ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะครับ ก็ประมาณ 1,000 1,500 อะไรประมาณนี้ครับ ไปซื้อของที่ทุนน้อยๆก่อนนะครับ
อืม แล้วเริ่มมานานหรือยังเนี่ย
ก็ได้ประมาณ1 ปี 4 เดือนแล้วครับ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาปี 65 ครับ
อืมตอนแรกเป็นยังไงตอนเริ่มไลฟ์แรก
ไลฟ์แรกๆก็ไม่ค่อยมีคนดูครับ ก็ 2-3 วันมานี่ก็ท้อครับ แต่ว่า
ๆอืม
ก็ทำได้ประมาณ 1 อาทิตย์นี่แหละครับ ถึงจะมีออเดอร์ประมาณ 2 บ้าน 5 บ้าน 5 ออเดอร์อะไรประมาณนี้ครับ
อืม แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ก็ อยู่ตอนนี้ก็ได้ประมาณวันละ15 ออเดอร์ 20 ออเดอร์ขึ้นอยู่ครับ มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ครับ
เรื่อยๆอยู่
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเคยได้มากสุดก็200 กว่าออเดอร์ 300 กว่าออเดอร์อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
มากๆเลยนะครับมัน
กินกับส้มตำยิ่งอร่อยมากจ้า
กินกับ ส้มตำลิงอร่อยนี่พี่ๆทุกคนแล้วก็ขายตั้งแต่3ห่อ75 บาทเหมือนกันพี่ๆทุกคน7ม้วนนะครับได้7ม้วนนะครับ25 บาทนะครับ7ม้วนห่อละ25 บาทนะครับแต่ว่าเราจัดแบบเป็นเซตไว้เลยนะครับ3ห่อ75 บาทนะครับพี่ๆทุกคนนะครับสาหร่ายอร่อยนะครับ สาหร่ายอร่อยสาหร่ายอร่อยจริงๆเลยนะครับพี่ๆทุกคนนี่ ใครได้กินแล้วก็บอกว่าอร่อยนะครับราคาลดไปนะครับมีทั้งรสต้มยำรสปลาหมึกรสดั้งเดิมนะครับรสบาร์บีคิวอะไรประมาณนี้นะครับราคาลดไปนะครับ